และล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นักแสดงสาวชาวไต้หวันมิเชลเฉิน หรือเฉินเหยียนซี และนักแสดงชาวจีนแผ่นดินใหญ่อย่างเฉินเสี่ยว ก็ได้ประกาศยุติชีวิตคู่หลังแต่งงานกันมานานกว่า เก้า ปีนะครับ ท่ามกลางกระแสข่าวลือที่แพร่สะพัดมาหลายเดือน ทั้งคู่ก็โพสต์ข้อความเดียวกันบนโซเชียลมีเดียโดยระบุว่าขอบคุณที่ได้พบกัน ขอให้กันและกันพบแต่สิ่งที่ดีๆ ในอนาคตในฐานะพ่อแม่เราจะยังคงร่วมกันดูแลและสนับสนุนการเติบโตของลูกต่อไป ทั้งสองก็พบรักกันระหว่างการถ่ายทำซีรีส์เรื่องมังกรหยกของปี สองพันสิบสี่ นะครับ และก็ตัดสินใจแต่งงานกันในปี สองพันสิบหก ก่อนที่จะมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน ชีวิตคู่ของพวกเขาก็ดูเหมือนจะราบรื่น กระทั่งเริ่มมีข่าวลือเรื่องปัญหาชีวิตสมรสในเดือนมิถุนายนปีที่ผ่านมานี้นะครับ